พูดตรงๆไปถึงบุคคลอื่นที่มีการมาเล่าเรื่องราวที่คุณฟิล์มเล่าให้ฟังเนี่ยก็น่าจะหมายถึงคุณพจน์ อานนท์เนี่ยนะคะ
อ่า
คุณพจน์ อานนท์ก็ออกมาพูดเลยตั้งแต่แบบที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นเพียงแค่คนที่ได้รับฟังจากมุมของฟิล์มซึ่งฟิล์มเนี่ยยังไม่มีโอกาสพูดแล้วก็ไม่ได้เกาะกระแสดังแต่อย่างใดเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ดังมาก่อนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ประเด็นที่คุณระเบียบรัฐเนี่ยได้พูดถึงตัวของคุณพจน์เนี่ยคุณพจน์บอกว่าคือถ้าด่าเขาเนี่ยเขาก็ต้องด่ากลับนะไม่ใช่เหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ
อ่า ฮะ คุณพจน์เนี่ยบอกเลยนะฮะบอกว่านี่พจน์ อานนท์
ค่ะ
ไม่ใช่เป้ยปานวาดไม่ใช่ทาทายัง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาให้คุณระเบียบรัฐด่าอยู่ข้างเดียว
อืม
นะฮะ เมื่อวานนี้คุณพจน์ไปปรากฏตัวในงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังเรื่องอีเห็ดสดเผด็จศึก
ค่ะ
มีหนังเรื่องนี้ด้วยเหรอฮะ
ไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะไม่รู้ของใครนะคะเนี่ย
ชื่อผ่านเหรอ อีเห็ดสดเผด็จศึกเนี่ยผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
ค่ะ
แล้วไม่แน่ใจว่าเวลา <laughs> ของพระนครฟิล์มเขาเนี่ยนะฮะ
มีจริงๆอะสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณพจน์บอกว่าเดี๋ยวนี้รายการสารแหนไม่ได้เป็นของเปิ้ลสานาครแล้วเหรอเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วเหรอเราก็เลยงงก็เข้าใจว่าเป็นเจ้าของรายการสารแหนอยู่ก็ก็คิดไปเรื่อยๆของเขา ผมว่าเขาน่าจะอยู่บ้านแล้วหาเวลาเปลี่ยนทรงผมดีกว่า
อืม
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของชาวบ้านเขา ซึ่งผมบอกว่าผมยุ่งไหมผมก็ยุ่งแต่ผมมีส่วนในการชักนำฟิล์มเข้ามาในวงการ ผมยุ่งได้
ค่ะ
แต่เขาเป็นใครก็ไม่รู้
อืม
ที่สำคัญเขามาพาดพิงถึงผม คุณพจน์บอกว่าฟังไม่ได้สับแล้วจับไปกระเดียดหาว่าผมว่าผู้หญิง ประมาณว่าสอดใส่แล้วเสร็จข้างใน คุณพจน์บอกผมก็มาพูดเรื่องเพศศึกษาสุขศึกษา
ค่ะ
นักเรียนในโรงเรียนทุกคนเรียนว่าการมีเพศสัมพันธ์ต้องใช้ถุงยาง เสร็จข้างในหรือข้างนอกมันแล้วแต่คนผมก็พูดแบบนี้ให้เกียรติผู้หญิง
อืม
แม่ผมก็เป็นผู้หญิงผมก็ให้เกียรติ แต่เขาพูดทำไมผมก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ต่อว่าไปที่คุณระเบียบรัฐว่าคงไม่ได้เป็นตัวแทนองค์กรหรอก
ค่ะ
คงเป็นเจ้าของรายการสารแหน่ นะฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องทาทายังเป้ยปานวาด ไม่เคยเห็นมีตัวแทนองค์กรไหนจะออกมาพูดเลยก็พูดอยู่คนเดียว
ค่ะ
แล้วก็แวะไปเรื่องทรงผมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะคุณกฤติกาฮะ
ก็อย่างที่บอกไปคุณพจน์บอกว่านี่พจน์ อานนท์ถ้าด่าเขาเนี่ยเขาด่ากลับเนี่ยนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โน่นเลยฮะลามไปถึงคุณณทีธีระโรจนพงศ์ด้วย
อืม
คุณณทีก่อนหน้านี้ก็ออกมาบอกว่าคุณพจน์เนี่ยมาเกาะกระแส
ค่ะ
ข่าวนี้
ค่ะ
คุณพจน์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้นะฮะไม่มีอะไรทำก็ไปตั้งวงคาบาเร่ตามบาร์ดีกว่าอะไรอย่างนั้นนี่นี่เขาซัดกันอย่างนี้เลยฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
นี่ผลมาจากเรื่องฟิล์มนะเนี่ย
แต่ว่าเรื่องคุณฟิล์มเนี่ยมีคนแสดงความคิดเห็นเยอะถ้าเอาแบบ soft ๆหน่อยเฮียฮ้อนะคะเมื่อวานนี้ทวิตข้อความค่ะเข้าใจว่าคงจะได้ฟังเรื่องราวที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ เฮียฮ้อบอกว่าใครที่ไม่มีข้อมูลรายละเอียดเนี่ยไม่ควรออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์เพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็ยิ่งทำให้เรื่องบานปลายและไม่แฟร์กับทั้งฟิล์มแล้วก็แอนนี่ด้วยนะคะ
นี่ฮะอันนี้เฮียฮอนะฮะ ใครที่ไม่มีข้อมูลรายละเอียดก็ไม่ควรออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เพราะไม่เกิดประโยชน์อะไร
ค่ะ
ยังทำให้เรื่องบานปลายและไม่แฟร์กับฟิล์มและแอนนี่
ค่ะ
นี่ฮะ ความจริงเนี่ย คุณกฤติกาเชื่อไหมฮะ
ค่ะ
คุณพจน์เป็นคนบอกกับทีมงานของเรานะ
ว่า
คุณระเบียบรัฐไปพูดอะไร เมื่อวานนี้สักเก้าโมงกว่าสิบโมง
อืม
แม่ฟิล์มช็อก
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยบอกพจน์ อานนท์นะ
ค่ะ
คุณระเบียบรัฐคือความจริงก็คงเรียกแบบอื่น
เพราะว่าคุณพจน์ อานนท์เนี่ยบอกว่าคุณฟิล์มตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคะโทรศัพท์มาหาเป็นระยะระยะเลย บอกตั้งแต่ว่าคุณแม่เนี่ยช็อกเมื่อได้ยินเรื่องราวอะไรต่างๆ แล้วคุณแม่ไปโรงพยาบาลอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
อ่า
ค่ะ
นี่ฮะ คุณพจน์เนี่ยบอกนะฮะว่า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า สอใส่รองเท้าอ่ะ นะฮะ อันนี้หมายถึงว่าตัวคุณพจน์นะฮะแล้วก็บอกว่าก็ตั้งคำถามกับสังคมว่าให้ความเป็นธรรมกับผู้ชายบ้าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างโอ้ยผมว่าไม่ควรจะไปพาดพิงนะ
อืม
แกยกตัวอย่างว่าเกิดมีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กมา
ค่ะ
แล้วมาบอกนักข่าวว่าท้องกับดาราดังสักคนหนึ่ง
อืม
แต่ไม่ขอตรวจ ดี เอ็น เอ
ค่ะ
สังคมก็ไปตาแนวละนาหน้าแล้วว่าดาราคนนั้นไปทำผู้หญิงคนนี้ท้องใช่ไหมนี่ยกตัวอย่างมันต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ
อืม
แต่คุณพจน์ข้ามไปขั้นตอนหนึ่ง
ว่า
คุณฟิล์มแถลงก่อนนะฮะ
ใช่
นะฮะมันไม่ได้แปลว่าแอนนี่อุ้มลูกออกมาพูดก่อน
ค่ะ
คุณฟิล์มแถลงก่อนแล้วก็มีคำอยู่สองคำก็คือ
รู้จักจริง คบจริงแต่ไม่ใช่แฟน
และช่วยเหลือในฐานะเพื่อนมนุษย์
เพื่อนมนุษย์ค่ะ
แล้วก็ขอตรวจ ดี เอ็น เอ อ่ะ ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวลือ ว่าแอนนี่ยอมตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แอนนี่เนี่ยบอกกับทีมงานของผมเนี่ยบอกว่าพี่ มันมีคนไปอ้างเยอะแอนนี่ไม่ได้พูดให้ข่าวอะไรเลยจริงๆยืนยันว่าอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ไปมีข่าวว่าจะเดินสายไปออกรายการโน้นรายการนี้เนี่ยเขาติดต่อมาจริงไม่มีแอนนี่ปฏิเสธหมด
ค่ะ บอกว่าทำสัญญิงสัญญาด้วยซ้ำไปนะคะว่าจะไปออกรายการแล้วห้ามออกรายการอื่น
อืม อะไรอย่างนั้น
ค่ะ
เธอก็บอกว่าไม่มี หลังสุดบอกว่าจะตรวจ ดี เอ็น เอ ยอมแล้วคำพูดสุดท้ายของแอนนี่ก็คือว่ารู้สึกกดดันมาก
ค่ะ
ขอร้องคนปล่อยข่าวหยุดทำร้ายแอนนี่และลูก เรื่องตัว ดี เอ็น เอ เป็นไปตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
อืม
ในรายการเนี่ยนะตอนนี้อยากขอเวลาอยู่กับตัวเองและลูกมากกว่า
ค่ะ
นี่เป็นคำยืนยันล่าสุดของแอนนี่
อืม
แล้วก็ยืนยันว่ายืนยันคำเดิม
ค่ะ
นะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีเดี๋ยววันนี้ตามดูนะฮะเรื่องมันอาจจะจบลงในวันนี้ด้วยดีก็ได้หรืออย่างไรเดี๋ยวเราก็ตามกันดูก็ได้
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีครับ